การสุขาภิบาลอาคาร
การสุขาภิบาลแบ่งได้สองประเภทคือ การสุขาภิบาลภายในอาคาร และการสุขาภิบาลภายนอกอาคารนะคะ โดยทั่วไปแล้วการสุขาภิบาลภายในอาคาร จะเห็นถึงความสำคัญในการใช้ประโยชน์ภายในอาคาร มากกว่าสุขาภิบาลภายนอกอาคารค่ะ ดังนั้นการสุขาภิบาลในอาคารที่เราจะพูดถึงมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ระบบปรับอากาศและระบบระบายอากาศ เป็นระบบงานที่จำเป็นต่อชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาคาร และผู้คนที่มาใช้บริการก่อให้เกิดสภาพอากาศที่สะอาด ปราศจากโรคภัยเกิด เกิดความสบายใจและกายรู้สึกสดชื่น ระบบระบายอากาศเพื่อผลัดเปลี่ยนอากาศ ลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซอื่นๆ กลิ่นเชื้อโรคที่มาจากลมหายใจและความชื้นภายในอาคาร ระบบระบายอากาศมีสองวิธี คือ แบบธรรมชาติและแบบทางกล
ระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำโสโครก และน้ำจากร้านอาหาร น้ำที่ผ่านการใช้งานในห้องน้ำ อ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า โถปัสสาวะผู้ชาย ถือเป็นน้ำเสีย ส่วนน้ำที่ผ่านการใช้งานจากชักโครกเรียกว่าน้ำโสโครก ส่วนน้ำที่ประกอบการทำอาหารเรียกว่าน้ำเสียจากครัว
ค่ะ ระบบน้ำร้อนหรือไอน้ำนะคะ ในอาคารบางประเภทต้องใช้น้ำร้อนหรือไอน้ำ เช่น โรงพยาบาล ร้านซักรีด โรงแรม บริการซาวน่า และอื่น ๆ โดยระบบท่อที่ใช้นะคะ อาจจะทำด้วยท่อสแตนเลสหรือท่อทองแดง อุปกรณ์ที่นิยมใช้ในการผลิตน้ำร้อนหรือไอน้ำนะคะ เรียกว่าหม้อไอน้ำค่ะ ค่ะ ระบบระบายน้ำฝนนะคะ หรือระบบป้องกันน้ำท่วมมีความสำคัญและอยู่ควบคู่กับอาคารเสมอค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายของทรัพย์สินและโครงสร้างภายในอาคาร ตลอดจนความเดือดร้อนของผู้ที่อยู่อาศัยในอาคาร และบริเวณใกล้เคียงจากปัญหาน้ำท่วมหรือน้ำท่วมขังบริเวณภายในอาคารค่ะ
ระบบป้องกันอัคคีภัยและสัญญาณแจ้งเหตุเกิดไฟไหม้นะคะ เป็นระบบที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออาคาร เพื่อลดหรือป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อทรัพย์สินชีวิตและอาคารค่ะ การเกิดเพลิงไหม้ประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบคือ หนึ่ง เชื้อเพลิงหรือวัสดุติดไฟ สอง ออกซิเจนหรืออากาศ ต้องไม่ต่ำกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ สาม ความร้อน วิธีการดับเพลิงทำได้ดังนี้ หนึ่ง ทำให้อับอากาศ สอง ตัดเชื้อเพลิงหรือกำจัดเชื้อเพลิง สาม ลดความร้อนของเปลวไฟลงทำให้เย็นลงค่ะ